ย ขาคือคักเลยจ้ะ งามแฮงงามแฮง
เอาครับ เป็นอีกมือหนึงครับ พามาชมเห็ดงามๆครับผม
สิ่งที่ตามหา พอเลยจ้ะ
พอดอกแรกของปีบ่
แม่น
บรรยากาศครึ้มอีกแล้วครับ
แต่ฝนตกห่ำเถอะเนาะจ้ะ เกินคำบรรยาย งามแฮง
นี่ล่ะ คือดอกใหญ่แฮง
ทางกุ้ง เต็มกำมือ สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าๆของวันที่ 23 พฤษภาคม 67 จ้ะ มื้อนี้สาวฝนพาพี่พาน้องไปซ้อมขึ้นเทิงภูอีกเนาะจ้ะ มื้อนี้สิขึ้นภูสองตาดจ้ะ ไปลุ้นไปชมกันว่าสาวฝนกับช่างกุ้งสิหมานบ่จ้ะพี่น้อง ไปกันเลยจ้า
เอาครับสาวฝนนั่งเฝ้าแล้วครับ
อ๋อ คือมาหอดภูก็พอแล้วจ้ะ
เช้ามืดเด้อครับ ตอนเวลาตี 5 ใกล้สิแจ้งครับผม
แม่นจ้ะ แดงงามเลยจ้ะ เอ้า ช่างกุ้ง ป๊าด กับเพิ่นใหญ่เบิดนี่ โอ้ ได้สูนเพิ่นแล้ว เอาเด้อจ้ะ ได้สูนแล้ว เอ้ย งามงามงาม โอเคจ้ะ
เกิดเป็นหมู่อยู่เด้อครับ โอ้ ค่อยๆเปิดเบิ่งข้างหน้า
ช่างกุ้ง
เก็บภาพบ่
สาวฝนได้เก็บภาพ
ถูกเปิดไว้ทุกคน
โอ้ แม่นเบิดเลยจ้ะ เดี๋ยวสาวฝนขอเก็บภาพก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง โอ้ย ช่าง โอ้ย
เป็นข้างทางเปิดไปอีกบ่
โอ้ย ช่าง
เห็นไหม
โอ้ย
สาวฝน
มันเกิดใหม่บ่
นั่น
เอ้า คักแท้ละบัดนี้
เดี๋ยวเก็บภาพครับ เปิดดีบ่นี่ ข่อยที่ตีน
แม่นบ่
แม่นเบิดเลยนะ เห็นบ่หัวรูจะเปิด
หัวรูดเบิด
ขอเก็บภาพกันเด้อครับผม เอาครับ ตอนนี้ก็อยู่เทิงภูสองตาดเด้อครับ ฮอดหม่องหาเห็ดแล้วครับ สาวฝนกำลังเปิดใบตองออกครับ เพราะว่าเห็ดเพิ่นกำลังสิโพดใบตองครับ ใบตองก็หนา นี่ครับ เดี๋ยวเปิดแล้วสิให้พี่น้องชมความสวยความงามของเพิ่น ออกเบิดแล้วบ่สาวฝน ครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ คิดว่าอีกบ่โดนดอกครับ ฝนสิย้อยสิรินลงมา เอ้า ก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับว่ามื้อนี้เฮาสิโชคสิหมานส่ำใด หลังจากที่สาวฝนงุ่มๆเศร้าๆอยู่สักพักครับ นี่ครับ สิพามาเบิ่งความสวยความงามเพิ่น
โอ้ย แต่หัวหลุดเบิดจ้ะ ครับ อยู่ใต้ใบตองนะ
แม่นครับ สิได้คัดเอาเด้อครับ แต่ว่าคันได้สูนเพิ่นแล้วก็
ต้องเอา
ต้องเอาเด้อครับ
ตัวนี้สิบ่เอานะ
แม่น
จะปกไว้อีกจ้ะ
ช่วงนี้ช่างอาจสิบ่ได้มานำสาวฝนซุมื้อเด้อครับ จั่งใดก็ฝากซอยเป็นกำลังแรงใจให้สาวฝนกับช่างกุ้งแหน่เด้อครับ
เดี๋ยว ขยับขาอีกอะ
ฟ้าวถิ่มฟ้าวปาลูกหลานไปไสเด้อ ซอยเบิ่งซอยแยงกันเนาะสาวฝนเนาะ
จ้า
นี่ครับ
มันเคลียร์งานบ้านแล้วอยู่จ้ะ
มื้อนี้ได้มาแล้วครับผม
มาเห็ดออก งานหลาย
ครับ
เฮ้ย เหงาเลย สาเนี่ยขออภัยเด้อจ้ะ บ่ทันคง บ่ทันได้เก็บเห็ดคักอยู่จ้ะ
พาข่อยมาหม่องดิดๆ เนี่ยนะ เพิ่นบอกกับผมเมื่อวาน เอ้า ว่าไปก็ไปจักมื้อวะ นี่แหละครับ
โอ้ จังสีแล้วเนาะ อันนี้บ่ได้เลยจ้ะนี่ นี่ โอ้ย เป็นเงาอยู่ คือคักแท้ มือจะนำหัวรุดง่ายแล้วจ้ะ พันได้ขึ้นสีอยู่เนาะ มื้อนั้นขึ้นมา ก็จังดอกใหญ่ มามื้อนี้ดอกน้อย โอ้ย มือแรกก็สวยงามเลยจ้ะ
เด้อครับ
เขาว่าละโงกออกก็จักสิพ้อของเขาหรือบ่จ้ะ ลุ้นนำกัน แต่ว่าภูนี่เฮาก็บ่ได้เที่ยวปานใดเนาะช่างเนาะ
นี่ครับ
ภูที่สาวฝนเที่ยวยังบ่ทันออกจ้ะ อันดอกน้อยๆ อ้าว ดอกน้อยสาวฝนทำการปิดไว้จ้ะ
มีบ่
ต้องผีปัน โอ้ย แต่ดอกใหญ่เบิดอีกครึ่งตาใหญ่เลยเด้อจ้ะนี่ มึงจ้ะ ตัวจงไว้เพิ่นสิใหญ่บ่ อันนี้เป็นสีเงียบ
บ่ทันแจ้ง
ก็พันมาเนาะ
ครับผม อ่ะ
พี่อีกดอกหนึ่ง
ใช่
อ๋อ ถนนกันอีกจ้า
พอแล้วครับผม
อุ้ย พออีกเรื่อยๆ เลยอีกเลยจ้า อ๋อ ดูดอกไม้เพิ่น แล้วก็ โอ้ยขาอวบ
ยับมาอีกจักหน่อยครับ
ๆไม่ใช่
คุณ เดี๋ยวค่อยไปเอาอยู่บ่ ยันเตะดอกหน่อยเพิ่น ขอไปมุมไกลๆเด้อครับผม
ระวังเหยียบเด้อ
เดี๋ยวสิเปิดออกให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
จ้าขาเนาะ เจ้าเบิ่ง โอ้ยสุดยอดเลยจ้ะ
ดอกนั้นคือเป็นจังซั่น เอาออกมาเบิ่งเบิ่งแม่นแม่นอยู่บ่
แม่นแล้วเนาะ
ครับ
ยายอยู่บ่
บ่ฮู้คือกันแหล้ว
โอ้ยสาวกู
เก็บภาพบ่หรือจังใด
ไปกินข้าวอยากกันได้อจ้ะอุ้ย ขาคือคักเลยจ้ะ งามแฮงงามแฮง
เอาครับ เป็นอีกมื้อหนึงครับ พามาชมเห็ดงามๆครับผม
สาวฝนละโอ้ยใจสิขาด นี่ห้องหอนอยากมา
ครับ ขึ้นภูสองตาดย่างไกลเติบเด้อครับ จังได้มาพอครับ อยู่ไกลๆก็พี่น้องเฮาเก็บเบิดแล้วครับผม
นี่ ต้องโทรไปตองเนาะ
นั่นครับ
จะเห็นแบบ
ดอกน้อยเพิ่นเอาไว้เด้ออย่าเปิดหลาย
จ้ะ โอ้ ถึงสาดจ้ะ
โอ้ครับ เอาแง่น่ะ
จ้ะ
เฮ้ย
ใช่ล่ะ
บ่แง่น่ะ
ดอกเพิ่นนี่ โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะเฮ็ดเลย
ค่อยๆค่อยๆบ่แม่นกบไง คันบ่หลีก็สิบ่ได้เกิดใหญ่กว่านี้ก็สิว่า นี่ครับ หัวเป็นแดงๆอยู่ครับผม ค่อยเด้อ เอา พามาลุยคักๆแล้วมื้อนี้
อาดขา คือคักแท้
โอ้ย
ขอเรื่อยๆอยู่เนาะ
แม่นครับ
นี่คือ
เห็ด
ผึ้งแดงจ้า ดอกนึง น้ำแดงขาลายให้เนาะ กินเรื่อยๆเลยจ้ะ ขาเป็นตุ๊กตาล้มลุก
อ๋อ มาแล้วครับ
<laughs> สิ่งที่ตามหา พ้อแล้วจ้ะ
พ้อดอกแรกของปีบ่
แม่น ปีนี้ทันได้เก็บของเขาอยู่จ้ะ
เอาเนี่ยนะ
เอาแล้วจ้ะฝนเสียดาย นี่
ดอกแรกยังมาซ่า ผึ้งหวานก็มาครับ
โอ้ เป็นไง
เอาขึ้นไปเลย นั่นละ
แกงแซ่บเด้อ แกงแซ่บแกงหวานจ้ะ หลายชนิดเลยจ้ะ โอ้ย ผึ้งแต่แกงแซ่บแกงหวานเหมือนกันจ้า
บรรยากาศครึ้มอีกแล้วครับ
แต่ฝนตกห่ำเถอะเนาะจ้ะ มันซ่อนขาเพิ่นเนาะ
ดอกนี้เป็นจังได๋
งามอยู่เด้อจ้ะ ลีๆก็ได้นะ สูงก็เปียกขนาดนี้เลยเนาะ ไอ้ตัวกัดเจ็บๆนี่จ้ะ งามเด้อ
หลบเอา
นะ
เอา เก็บ เก็บเลย
โอ้ ตัวนั้นถือกินเอาเลยนะ
เอาเลย
จะได้เหรอ น่าจะนะ มีเริ่มต้นผึ้งแดงเห็นเรื่อยๆเลยจ้ะ ยังออกหลายมื้อเลย แต่ฝนคือว่าเพิ่นสิเบิด บ่แม่นจะออก
ใบตองนะเนาะ
ออกเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับ
อันซ้อนบ่จ้ะ อันซ้อนบ่ คักแฮง
โอ้ย งาม
ว่าสักสียังสีไต่บ่เห็นเลยเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ถ้าแจ้งอย่างเดียวจ้ะ
พามาเบิ่งแล้วเด้อครับ ความสวยความงาม
แม่นจ้ะ
เริ่มจากแดงขาลายเด้อครับ ละโงกกำลังเห็นดอกนี่ อ่ะ ไปกันยาวๆกับสาวฝนเลยครับ
งาม
โอ้ จะเป็นงามแฮง งามอีหลีอยู่บ่ เบิ่งเด้อ ให้เบิ่งไกลๆแหน่
จะเบิ่งซอยข่อยนี่
บ่ได้ถ่ายไกลเด้อครับ ไกลเติบนี่ แต่ว่าเห็ดเพิ่นดอกใหญ่
ดอกว่าพี่ตาขึ้นอยู่บ่
เอาเลย เอาเลย
โตเนาะ
แม่น
ไป มาจ้ะ มา มา ส่งเขาขึ้นมาเลย ซ้ายเลยบ่
ซ้ายหยัง
อุ้ย หุ่น
ใส่สั่งใส่
สั่งเลย พี่
ไม่ใช่ครับ
นี่ อย่าไปเหยียบเพิ่นเลย สีเพิ่นลายแฮง
ช้าๆเด้อ แล้วมันดอกเพิ่นหล่น เดี๋ยวๆ ให้ตากล้องไปก่อน ใจเย็นๆ
สายตาบ่ได้อยู่นำเห็ดเลยเด้อ ไปทางอื่น เอาสร้างบาน เอาถือก่อน ได้ยินเสียงคนมาสั่นดับ
ๆ สั่นเฮ็ดหยังล่ะ
ตื่นเต้น
เออ แบ่งกันอยู่กันกินไป บางหันก็พ่อแม่เราเก็บอยู่ได้หมู่หนึ่ง
เห็ดผึ้งหวานเนาะ ให้พ่อแม่เราเก็บเลย
ค่อยๆ ดอกสิหลุด
เอา ลุ้นๆ กันอีกจ้ะ เกินคำบรรยาย งามแฮง ยอดเลยจ้ะ อุ้ย ได้ละ
เอาครับ
อุ้ย เห็ดผึ้งแซ่บ ผึ้งดำ ผึ้งถ่านจ้ะ มา ใส่ มา มา มาของงามอีกแล้ว
ว้าย คือสิสุดยอดแท้ครับผม
โอ้ย จังเหลืออัดอันมาโดน เฮ้ย งามจ้ะ งาม
อู้
งามแท้อีกเลย
เป็นจังได๋
สุดยอดแฮง
ดอกใหญ่แฮงครับ
โอ้ย ผึ้งสาดจ้ะ
โอ้ มาเบิ่งล่ะ คือดอกใหญ่แฮง
ทางโค้ง เต็มกำมือ
ถ่ายไกลเลยครับ
อันนี้ก็คักขึ้นแน่เถอะล่ะ
เอาเบิ่งแล้วเบิ่ง
โอ้ย อันนี้ขึ้นมาแพ็คคู่นะ ยอดเลย
ครับ
ดูหกเลย ดูสิ แม่ข้าวตอก กินได้จ้ะ แม่ข้าวตอก มีย่างเดินเติบจ้ะ กำลังพอ ดอกแดงๆ หลังแตก ตัวนี้ก็ขมจ้ะ ดอกงามดีจ้ะ นัด อุ้มแม่ก็ออกเด้อจ้ะ มันๆ
แดงซี่บ่
แดงซี่บ่
แดงซี่ก็ยังเหลืออยู่ ฮะ เด้อครับ สิพาเบิ่งแดงหน่อย แต่ว่าก็สวยงามอยู่ครับ ขาใหญ่
แดงสีอีกแล้ว จะมันฉ่ำ จะมันงามจ้ะ โอ้ย เกือบบ่เห็นจ้ะ หันเกือบไปเลย
เต็มๆเลยครับ
โอ้ย เขาเจ้าคือเฮ็ดคักเลย
โอ้ยเนาะ
โอ้ย แต่เสียดายแฮง
เนาะ
เฮ้ย โอ้ คนแบบหลาย เรายังได้เก็บอยู่เนี่ย จงให้สร้างเป็นแปลนเลย แดงงาม
เบิ่ง
สีเนาะ
สีงาม เอาอีกแค่
เฮ้ย
ดิ
จ้ะ สวยสวย งามแฮงจ้ะ พอแจ้งมาแล้วได้ดอกสั้นจ้ะ
ดอกใหญ่เบิดแล้วบ่
น่าจะเบิดแล้วจ้ะ เก็บไปเลย นี่
ถืกหม่องแล้วบ่
ถืกหม่องแล้วจ้ะ ย่างเดินเติบ เก็บพุดดินก็งาม ฟ้าคือห้องแต่ละซาง
จักดอก
มีสอง
สองดอกขนาดบ่
จ้ะ สุดยอดเลยจ้ะ เนาะ โอ้ย เหยียบจ้ะ ตายเลย เราเห็น <laughs> สุดที่ละ
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นแล้วเนาะ เบิ่งเถอะ เสือบ่ เป็นไง งามสุดๆเลยจ้ะ อ้าว นี่แดงขาลาย จิมุจิมุ สร้างขาเพิ่นไปใส่ เอาขาจนได้ โอ้ ขอโทษละลายจ้ะ จริงๆเลย นี่ก็ถือกินกันได้นี่ สิพ้อแต่ละดอก แห้งยาวเลยจ้ะ
บุ้ย ดอกคือเนาะเจ้า
อุ้ย ดอกมันใหญ่เลย
ใช่ละ
ยอดมาก
แต่นางเผาครับ เอาได้บ่ล่ะ
เออ คันเอาก็เอาได้จ้ะ เอาบ่
เอาเลย คันเอาได้เอาเลย เออ
อุ้ย ใหญ่แฮง
ไปแกง
โอ้ย ฝนก็มาแล้วจ้ะบัดนี้ ส่งไหนเนาะ อ้าย เทิงภูสองตาดฝนตกอย่างหนักเลยจ้ะ หาเห็ดบ่ได้เลย เฮาก็เห็ดทับอยู่เนาะจ้ะ โอ้ย อู้ รอลุ้นว่าฝนหยุดตกนี่สิเห็นเห็ดอีกบ่จ้ะ แต่ว่าเห็ดเฮาก็ได้หลายแฮงแล้วจ้ะพี่ โอ้ย สิเต็มกระบุงใหญ่แล้วจ้ะ ถือว่าหมานนะจ้ะมื้อนี้ แล้วก็รอให้ฝนหยุดตกเฮาสิหาอีกจ้ะ ค่อยสิลงจากภูนะจ้ะ พุ้น ตกโดนแล้วจ้ะพี่น้อง ประมาณ 20 นาทีเลยจ้า หลังจากฝนตกสาวฝนก็ลงมาฮอดป่าล่างแล้วจ้ะ ก็สิขอต่อเป็น EP ที่ 2 เนาะจ้ะ ถ้ามาหาเห็ดป่าล่างมาลุ้นมาชมกันว่าเห็ดหยังสิเกิดจ้ะ ไปถ้าติดตามเบิ่งเด้อจ้ะว่าป่าล่างสิมีเห็ดหยัง สาวฝนก็ลงมาจากภูสองตาดก็ได้เห็ดเผิ้งแดงกะต่าหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวสาวฝนก็สิไปเอาเก็บออกให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าจ้ะ ไปจ้า ไปลุ้นนำกันอีกจ้า จ้า สาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปคลิปจ้ะ นี่ EP แรกของเฮา มันจนหล่นกะต่าจ้ะ เห็ดเผิ้งแดงขาลาย เห็ดเผิ้งแดงงามเนาะจ้ะ อุ้ย วิธีขาใหญ่ๆ เป็นตาอ่อนซ้อนจ้า จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดให้ด้วยจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนกับช่างกุ้งสิได้สิหมานส่ำใดจ้า ไปจ้า ไปต่อ EP 2 กันเลยจ้า สวัสดีจ้า อุ้ย ในที่สุดก็ตามจนเจอจ้ะ ป่าล่างบ้านสังหอมเด้อจ้ะ
โค้งยาวไปเลยครับ
อุ้ย มันหมานจ้ะ
ที่จะได้แล้วสาวฝน
เบิ่งซอยสาวฝนหน่อย